การแข่งขันเทนนิสเยาวชนนานาชาติ เก็บคะแนนเยาวชนโลก ITF World Tennis Tour Junior J60 นนทบุรี รายการ LTAT ITF Junior J60 ครั้งที่ 2 ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ในประเภทเดี่ยวเป็นการแข่งขันรอบที่ 3 เป็น 16 คนสุดท้าย โดยในประเภทชายเดี่ยวเปนเน่ เป็นจารุสรนักเทนนิสดาวรุ่งไทยวัย 15 ปี มือ 1,145 เยาวชนโลก พบกับเจโรม เอสเตฟาน นักหวดออสเตรเลียวัย 16 ปี มือ 506 เยาวชนโลก และเป็นมือวางอันดับ 8 ของรายการ ผลปรากฏว่าเปนเน่สามารถแสดงฝีมือได้อย่างยอดเยี่ยม หวดเอาชนะได้ 2 เซตรวด ด้วยคะแนน 6-3 และ 6-2 ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับเรียวทาบาตะ นักเทนนิสญี่ปุ่นวัย 15 ปี มือวางอันดับ 4 ของรายการ และมือ 415 เยาวชนโลก